สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เคนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โชว์รูมของ MV Agusta ครับโชว์รูมแห่งนี้ครับตั้งอยู่บนชั้นที่ 6 ของตึก Motorcycle Kingdom ครับและวันนี้เคนได้รับเกียรติจากคุณดอมเหตกูลหรือพี่ดอมครับที่จะมาแนะนำรถ Super Naked Bike 2 คันนี้ครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้เห็นหรือได้รู้จักด้วยซ้ำนะครับวันนี้สวัสดีครับพี่ดอมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สองคันนี้ครับพี่ดอมคืออะไรครับพี่
ครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของ Brutale
ครับ
รถ Brutale 1000 cc เวอร์ชันก่อนหน้านี้เขาจะเรียก Brutale 1090 พื้นฐานเดิมของมันเนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่ปีประมาณสักปี 2002 จะเป็น Brutale เครื่องยนต์ 4 สูบ 750 cc แล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ จาก 750 เป็น 910 920 cc เป็น 1000 cc จนกระทั่งเป็น 1090 นะครับก็จะมีประวัติของมันมาพอสมควร
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านของเฟรม แล้วก็หลาย ๆ อย่าง เยอะกว่ารุ่นก่อน ๆ นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของเราในปี 2020 นี้
แต่ความพิเศษนะครับของรถคันที่อยู่ข้างด้านซ้ายมือเนี่ยครับผมคือเป็น limited และอันนี้มีคันเดียวในประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ Brutale 1000 Serie Oro
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาจะทำก่อนเลยเป็น Serie Oro Serie Oro ก็คือทอง
ครับจริงๆรถคันที่ออกมาพร้อมตัว Brutale 1000ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น Superveloce ที่เป็น Serie Oro เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Super Veloce ไอตัวนั้นก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 800 cc นะครับที่อยู่บนตัว
ครับ ครับ
F3 800 ซึ่งเขาก็จะเน้นเป็นสไตล์เรโทรแต่ในขณะที่ตัว Brutale 1000เนี่ยจากตัว 1090 นะครับ ตัวล่าสุดแต่ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างจะมี
ครับ
body ที่ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่
ครับ
นะครับ ยาวตัวถังก็จะค่อนข้างยาว ฐานล้อยาว ตัวนี้ก็จะมี styling มาจากตัว Brutale 800 นะครับ
ครับ
ซึ่งถังก็จะสั้นลง ฐานล้อก็จะมีความกระชับมากขึ้น ส่วนเครื่องยนต์ของ Serie Oro เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอามาจากตัว F4 RC
รหัส RC ก็คือรหัสที่ใกล้เคียงตัวแข่งมากที่สุดใช่ไหมฮะที่ขายได้
ก็คือ Reparto Corse เป็นภาษาอิตาเลียน
ครับ
ภาษาอังกฤษคือ Racing Department
ครับ
ตัวนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์จากตัว F4 RC ซึ่งก็จะมีแรงม้าอยู่ประมาณสัก 210 แต่เราก็จะมีชุด kit มาให้สำหรับตัวนี้
ซึ่งชุดคิดก็จะมีแค่เฉพาะตัว Serie Oro ก็จะเป็นท่อเป็นอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นท่อเป็น ECU เป็นอะไรเงี้ย นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ตัวของมันเองอ่ะมันก็มีความพิเศษด้วยเรื่องของงานดีไซน์
ครับ ครับ
เรื่องของ component ต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ที่ติดมากับรถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโช้คไฟฟ้าของ Öhlins เบรกโอ้โหเยอะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นแมกนีเซียมเป็นไทเทเนียม
ครับ
รวมไปถึงการชุบแข็งเพื่อลด friction
Friction
มันก็จะทำให้รถเนี่ยมันมีรอบการทำงานที่ดีขึ้น
ครับ
นิ่มนวลมากขึ้น จอก็เป็นจอรุ่นใหม่นะครับ กระจกก็โอ้ก็คือเหมือนรถ custom อะเบาะก็เป็น Alcantara นะครับ
ครับ
เป็นเบาะหนังกลับ
เดินตะเข็บสีแดงสวยเลย
รายละเอียดเขาเยอะครับ สีแดงด้านอะไรอย่างเงี้ยปกติเราเห็นสีด้านมาก็เยอะนึกออกไหมบางทีแบบดำด้านขาวด้านครับ
ครับ แต่อันนี้แดงด้านสวยมากเลยนะพี่สวยมากเลยครับมองไกลๆทั้งตัว Standard กับตัว Limited อย่าง Serie Oro เนี่ยอาจจะดูคล้ายๆกันอาจจะต่างกันแค่สีด้านอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าดูใกล้ๆครับแม้กระทั่งลายคาร์บอนยังไม่เหมือนกันเลย
ครับ ไม่เหมือนครับ ดูเข้าไปในรายละเอียดของมันจริงๆไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็น
ครับ
carbon part ที่อยู่บนตัวรถ
ครับ
ที่เป็นสีด้านเกาะอยู่ด้วยกันรวมไปถึงอย่างล้อ
อ่า
ซึ่งก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน
ครับ
มันแบบพอมองเข้าไปคือเฮ้ยรายละเอียดมันเยอะจริงๆ มันเยอะมาก ซึ่งถามว่าไอ้ตัวอย่างที่อยู่กับผมเนี่ย
ครับ
คือตัว Brutale 1000 RR เนี่ยเป็น Production Model ซึ่งตัว Production เองเนี่ยตัวล้อเป็น Forged Aluminum
เป็นฟอชครับ
ซึ่ง Forged Aluminum มันก็ไม่ได้ทำง่าย มันก็ต้องใช้เวลาในการกัดในการขึ้นรูปของมันแต่คือเฮ้ยแต่ไอ้วิธีการทำคาร์บอนไฟเบอร์มันก็หนักหนากว่า
ครับ
เพราะว่ามันใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด เรานั่งดูมันได้ทั้งวันมันแบบ
อืมอืม
ด้วยเรื่องเส้นสายต่างๆ
ครับ
โครงสร้างของมันเฟรมถัก
จริงๆต้องบอกว่าตัวที่เป็นตัว Serie Oro นะครับที่คุณเห็นว่าเป็นสีทองๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นโลหะเป็นเหล็กไม่ใช่ว่าไปไดมานะครับแต่ว่ามันคือแมกนีเซียมเลย
ใช่ แมกนีเซียม
นะฮะวัสดุที่น้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแกร่งสูงมากนะครับทั้งแมกนีเซียมทั้งคาร์บอนน็อตต่างๆทั้งคันของคันนี้ครับเป็นไทเทเนียมทั้งหมดอันนี้รีดน้ำหนักกันแบบสุดขีดเลยนะฮะเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ซูเปอร์ไบค์เนี่ยแหละครับ naked ที่พละกำลังเยอะที่สุดเท่าที่มีในโลกตอนนี้แหละก็คือ Brutale 1000คันนี้ครับนี่แรงจนขนาดว่ามี winglet มาให้ด้วยนะฮะ
นะครับแต่ว่าณเวลาปัจจุบันเอาจริงๆแล้วเนี่ยรถ naked เองเนี่ยมันการทำให้มันรถ naked มันมีสมรรถนะสูงๆมันก็เป็นเรื่องยากที่จะมานั่งขี่มานั่งอะไรแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของความพึงพอใจมากกว่า
ครับ
เหมือนถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันกับรถซุปเปอร์คาร์ รถ 600 700 แรงม้าอย่าง Lamborghini หรือ Ferrari มันแรงกันอะมันจะต้องมีเปิดประทุนไว้ทำไมเนี่ย นึกออกไหมคือบางทีลมหวนหรืออะไรต่างๆเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับมันเป็น
ครับ
styling มันเป็นความพึงพอใจมากกว่า Street Fighter V4 ของ Ducati
ครับ
หรือ ZH2 ของ Kawa
คาวาซากิ
ซึ่งไอตัวนั้นมันก็มีตัวอย่าง Supercharge
ครับ เข้ามาช่วย
ของเราก็เป็นเครื่อง Superbike กับอารมณ์เดียวกันกับ Street Fighter V4
ครับ
แต่ Street Fighter V4 มันไม่ใช่เครื่อง Superbike เพราะมันเป็นเครื่อง 1,100 มันก็เลยแล้วแต่ว่าคอนเซปต์ของการมองคืออะไร
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับพอเป็นรถ Superbike ก็ดี หรือมันเป็นรถแบบสไตล์ sport touring อย่างเงี้ยมันก็จะมีพวก wind protection
ครับ
พวก fairing สำหรับตัดลม ทำไมล่ะ ทำไมจะต้องเอาเครื่องแรงขนาดนั้นมาใส่ในรถ naked คือผมว่ามันก็เป็นคงจะเป็นเรื่องของรสนิยมมากกว่า หลาย ๆ อย่างที่ประกอบกันขึ้นมาแล้วมันฟังดูเหมือนมันเป็นความบ้าบิ่นในงานออกแบบ เป็นความบ้าบิ่นในการเลือกวัสดุต่างๆมาใช้
ครับ
เพราะยังไงมันไม่มีทางที่มันจะขี่สู้รถซูเปอร์ไบค์ได้
ในแง่ของ performance
ไม่ มีทางเรื่อง weight distribution หรืออะไรต่างๆ แต่โดยการออกแบบของมัน แน่นอนว่าทางเรา Motorcycle Kingdom เนี่ยเราก็คงไม่ได้เอาเข้ามาเยอะ
ครับ
นั่นคือเรานับหัวได้นะใครที่ขี่ Brutale
ครับ
1000ไม่ต้องเป็น Serie Oro เลยถ้า Serie Oro ตามตัวเจอแน่นอน
<laughs> มีคันเดียวในประเทศไทยนะฮะ
นะครับแต่ว่า อย่างตัว Brutale 1000 RR เนี่ยเราว่าเรานับหัวได้
ครับ
ซึ่งแบบจริงๆมันไม่ได้เยอะ เพราะจริงๆท้ายที่สุดแล้ว บางคนบอกว่าเฮ้ยรถมันเลือกเจ้าของหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าผมบอกผมไม่ทราบครับ แล้วแต่ละกัน เอาเป็นว่าผมรู้ว่าคนที่เข้ามาซื้อ เขาต้องการอะไรจากสิ่งที่เขาซื้อ คนเราจะมีเหตุผลไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าอย่างตัวผมผมบอกว่าเฮ้ยสำหรับชีวิตผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ผมขอสิ่งที่ผมพึงใจ เพราะความพึงพอใจผมเป็นตัวตั้ง ผมไม่ได้จำเป็นจะต้องขับรถซูเปอร์ไบค์ที่เร็วที่สุดในโลก คนบางคนไม่ชอบนะครับ คนบางคนก็แบบชอบรถซูเปอร์ไบค์ ชอบลายเส้นบน
Fairing
fairing อะไรต่างๆเหล่านี้ชอบสมรรถนะ แต่กลับกันกับรถ naked ผมชอบเพราะว่ามันได้เห็นเครื่อง มันได้เห็นเส้น
ครับ
มันได้เห็นวิธีการจัดการกับรายละเอียดต่างๆ พวกสายไฟท่อต่างๆเหล่านี้มันทำให้รู้สึกมันดูวุ่นวายในบางจุด แต่ผมว่ามันดูแบบเออมันโอเคอะ
ครับ
มันโอเค ถามผมเลยชอบรถที่เปลือยเครื่องมากกว่า ทีเนี้ย มันเป็น ไม่รู้ผมว่ามันเป็นอย่างที่บอกอะครับถ้าเกิดเคนอยากจะได้
<laughs> Taste
MV Agusta เคนมองว่า MV Agusta เนี่ยเป็นยังไงมากกว่าดังนั้นเคนจะเป็นเจ้าของ MV Agusta สักคันมันด้วยเหตุผลอะไร เพราะอย่างที่ดอมบอกไปแล้ว คือถ้าดอมเป็นเจ้าของดอมเลือกสิ่งที่ดอมพึงใจที่สุด
ครับ
แต่สำหรับเคนหรือคนอื่นๆมันจะยังไง
เคนว่าหลายคนอาจจะคิดเหมือนเคนตรงที่ว่าถ้าตัดเรื่องเงินออกไปเลยนะครับ ทุกคนต้องการความโดดเด่น สิ่งที่มันจะต้องแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่ MV Agusta ตอบโจทย์มากๆครับ แล้วรถแต่ละคันของเขามันไม่ใช่ mass production นะพี่ดอม มัน unique มากๆ มันโดดเด่นมากๆ คุณจะเห็นได้เลยครับ อย่างบน frame ของตัวรถเนี่ย ตัว Brutale 1000นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Serie Oro หรือตัว Standard บน frame ครับ มี plate ที่มีชื่อของนายช่างวิศวกรที่ประกอบรถคันนี้ขึ้นมา
ผู้ที่ประกอบ
คุณจะเห็นแบบนี้ครับ เฉพาะในรถที่เป็นซูเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลย แต่ใน MV Agusta มี
ครับ
คำว่า Motorcycle Art สำหรับ MV Agusta เนี่ยมันไม่มีอะไรเกินเลยเลยสำหรับเคน
มันไม่เกินครับ ตัว Brutale 1000นี่เท่าที่สัมผัสเนี่ยเป็นรถที่คันเร่งเบามาก ถ้าเทียบกับตัว 800 ผมว่า 800 ยังหนักกว่า ซึ่งจริงๆ คันเร่งก็เป็น fly by wire นะครับเป็นคันเร่งไฟฟ้าเหมือนกัน
ครับ
แต่ความรู้สึกของมันคือรายละเอียดมันดีคือเวลาการเดินคันเร่งหรือการคุมคันเร่ง ซึ่งเชื่อว่าการคุมคันเร่งในโค้งมันน่าจะดี หน้าจอแบบ TFT นี่ถือว่าใหม่ใหม่มากนะครับ เพราะว่าตัว F4RC ก็ไม่มีเทคโนโลยีนี้ เรื่องของพวกระบบ Quick Shifter พวกระบบ traction control ตัวนี้ก็มี launch control มาให้
ครับ
ซึ่งมันมีหลายอย่างมากที่แบบจริงๆเอามาก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
พวกเทคโนโลยีอย่าง IMU unit อะไรที่เข้ามาช่วยเห็น
ใช่ครับ
lean angle นู่นนี่นั่น
แต่คือนั่นแหละครับคือมันถึงบอกว่าในความไม่สมเหตุสมผลกับคนบางคนมันแบบ มัน make sense มันเฮ้ย นี่แหละคือสิ่งที่แบบเราอยากได้รถทุกอย่างเลยที่มันพึงจะมีพูดมาเลยว่าอยากได้อะไร ABS traction control riding mode โน่นนี่นั่นสารพัดอย่างบอกอยากได้ความสบายอยากได้แบบ cruise control อยากได้ launch control มันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงวะไอ้ launch control สำหรับรถสปอร์ตกับ cruise control สำหรับรถเดินทางมันไม่ควรจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดเลย แต่ท้ายสุดความพึงพอใจของตัวคนขี่มากกว่านั่นคือสำคัญที่สุด อันนี้ MV Agusta อย่างที่เราทำอยู่เนี่ยอย่างหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากในฐานะของการเป็นตัวแทนจำหน่ายเราต้องการให้คนได้ขี่รถในอย่างที่เขาภาคภูมิใจ เราอยากจะดูแลรถให้มันสมบูรณ์ให้ความพึงพอใจของเขามันอยู่กับเขาตลอดไป
แล้วอย่างนี้ทิศทางของ MV Agusta ในประเทศไทยเองครับรวมถึงโมเดลอื่นๆของ MV Agusta ได้รับความสนใจหรือได้รับการตอบรับประมาณไหนพี่ดอม
ช่วงเวลานี้เรายอมรับนะฮะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากสำหรับรถที่มีราคาแพงระดับแบบ หลักล้านขึ้นไป แต่ผมมองว่าแบบคนก็ยังต้องการความแตกต่างความโดดเด่น MV Agusta ก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือก แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนดูว่าแบบคุณเห็นมันเป็นยังไงเพราะบางทีพอเห็นมันเยอะๆเยอะๆเยอะๆเข้าก็คนจะเริ่มรู้สึกว่าเฉยๆสำหรับตัวผมเองทิศทางของเราก็คือคงจะเน้นเรื่องของ ความ Exclusive ซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำเยอะอยู่แล้ว แต่เราก็คิดว่าเราจะทำให้มันน้อยลงไปอีก
ครับ
เพราะ limited แต่ละคันมันก็มีอยู่แบบ300บ้าง500บ้างอย่างเงี้ย เราก็เชื่อว่าเฮ้ยมันตกมาถึงเมืองไทยมันคงไม่กี่คันหรอก และอีกอย่างคือโรงงานเองก็ผลิตอยู่ประมาณปีหนึ่ง 6,000 8,000 คันแค่นั้นอะ สำหรับตลาดโลก มีประชากรหมื่นกว่าล้านเราคงไม่ได้ต้องการให้ทุกคนขี่ MV Agusta กันหมดหรอก <laughs> แต่ว่า
ใช่ครับ
เราก็มองว่า เออ นี่แหละ ความพึงพอใจของลูกค้าคือสิ่งสำคัญนั้นใครที่สนใจก็มาเลยไม่มีปัญหา เราไม่ได้ทำเรื่องที่แบบมันเป็น rare item ให้มันยุ่งยาก มาดูทดลองขับขี่ เพราะผมเชื่อว่าตัว standard model ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีทุกคนที่มี พอขี่คุณได้ feel คุณได้เสียงได้อะไรต่างๆ เดี๋ยวเราว่ากัน คือจริงๆ แล้วมันเป็นความพึงพอใจของตัวคนที่สนใจ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะการทำ MV Agusta ในอนาคตก็เราก็มุ่งเน้นเรื่องของการที่แบบเราจะเอารถที่เป็นถือว่าเป็น exclusive item เป็น collectible item มา เพื่อให้คนได้สัมผัส ได้ครอบครอง ได้ภูมิใจกับการทำบางอย่างให้ตัวเอง คนแต่ละคนมันจะมี passion ไม่เหมือนกัน แต่มันเป็นมูลค่าของการใช้ชีวิต อย่างที่บอกครับ ในอนาคตเนี่ยทิศทางของเราเราก็จะทำให้มัน exclusive มากขึ้นจำนวนเนี่ยมันจะลดลงลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะตอนนี้ความต้องการของมันคือแบบยังไงก็ต้องมาสุดแล้วล่ะ
ครับ
แต่บางคนอาจจะแค่ว่าแบบตัวพันผมขี่ไม่ไหวอ่ะไม่เป็นไรไป800ก็ได้ เพราะตอนนี้เรามีเครื่องอยู่ 2 เบอร์
ครับ
คุณชอบแหละ Naked Naked เรามี Brutale
อ่า
Brutale
Dragster
ตระกูลรถ custom แล้วก็มี Dragster RR ที่เป็นล้อซี่ลวดเครื่อง 800 กับในอนาคตเราก็จะมีตัว
ครับ
Rush
อ่า
Rush ก็จะเป็น
Rush 1000
เครื่องพันเหมือนกัน แต่จะเป็นแนว custom มากขึ้นนะครับ F4 อ่ะยังมีอยู่ F4 แต่ว่าในอนาคตก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า F4 ตัวใหม่ล่าสุดนั้นจะเป็นยังไงทิศทางจะเป็นยังไง ซึ่งจริงๆ F4 ตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้เราก็เหลืออยู่แค่ F4 RC อยู่ลำสุดท้ายแล้ว ส่วน Turismo Veloce รถขนาด 800 cc Sport Touring Turismo Veloce ก็เป็นรถ Sport Touring ที่สวย แต่ถามว่าจะมีแนวโน้มที่แบบว่าวันหนึ่งจะออกมาเป็น Turismo Veloce พันไหม ผมมองไม่เห็น ถามว่าTurismo Veloce มันก็สวยนะครับ มันก็สวยในขนาดของมัน แต่จะทำให้มันใหญ่กว่านี้เหรอเครื่องพัน คราวนี้มันต้องเต็มเลยนะ
ครับ
คือเราคุยกันเรื่องแบบ sport touring ขนาด 200 แรงม้าแบบเฮ้ย มันใช่หรือเปล่า แต่ก็อันเนี้ยก็ดูกันต่อไป
เป็นเรื่องของอนาคตเรื่องของทางบริษัทแม่แล้วก็เทรนด์
เป็นเรื่องของอนาคต ใช่ ผมเชื่อว่าอนาคตของผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ต้องการความโดดเด่นให้กับตัวเอง
ครับ
มันจะมี
อย่าง2คันนี้นะฮะขึ้นชื่อว่าเป็น most powerful naked bike
ครับ
ของโลกนะตอนนี้ฉะนั้นเรื่อง performance ไม่ต้องพูดถึงแต่อย่างที่พี่ดอมบอก เราไม่ได้ขี่สุด performance อยู่แล้วแต่แบบไหนที่พึงใจเรามากกว่านะครับอันนี้ 2.4 ล้านมีเจ้าของแล้วไม่มีอีกแล้วในประเทศไทยส่วนคันนู้น 1.9 ล้านนะครับแล้วถึงจะเป็นตัว standard ที่ไม่ใช่ limited แบบ Serie Oro แต่มันก็มีความ limited ในตัวเองด้วย number ที่มันออกมาน้อยมากๆต่อปี
ครับ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ลูกค้า MV Agusta จะมั่นใจได้ว่าสิ่งที่คุณได้ไป คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ดอมมากนะครับผมที่ให้เกียรติ
ยินดีครับยินดีครับ
พามารู้จักทั้งสองคันแล้วยังไม่พอแค่นั้นพาเรารู้จักถึง สิ่งที่ MV Agusta เป็น
ครับ
และสิ่งที่จะเป็นในอนาคตด้วยนะครับใครที่สนใจอยากมาดู MV Agusta คันเป็นๆตัวเป็นๆหรืออยากเป็นเจ้าของนะครับ โชว์รูมของ MV Agusta ครับตั้งอยู่บนชั้น 6 ของตึก Motorcycle Kingdom ถนนวิภาวดีครับขาเข้าเมืองมาง่ายมากวันนี้เคนกับพี่ดอมขอตัวลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ